พามาดูขั้นตอนของการทาสีฝ้าสำหรับฝ้าฉาบเรียบนะครับ โดยสีที่เราใช้ก็จะมีอยู่ สอง ตัว ตัวแรกจะเป็นสีรองพื้นปูนเก่านะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Woodtech ตัว ซี พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีจริงที่จะใช้ทาฝ้า ตัวนี้จะเป็นตัว Hero Shield เอช จี แปดพัน นะครับ ของ Woodtech เหมือนกัน ตัวสีรองพื้นปูนเก่าตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่จะช่วยปรับสภาพพื้นผิวของตัวแผ่นฝ้าเราที่เราได้มีการขัดไว้ มันจะมีพวกเศษผงอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะถูกขจัดออกไปอีกอย่างเนี่ยจะเป็นตัวช่วยกันด่างนะครับ แล้วก็ทำให้สีจริงที่ทาเนี่ยยึดติดได้แน่นด้วยนะครับ เราก็ทาเข้าไปเนี่ยหนึ่งเที่ยวให้ทั่วเลย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างน้อยสักสองชั่วโมงนะครับ ให้ตัวสีรองพื้นปูนเก่าแห้งก่อน ถัดมาเราก็สามารถที่จะเริ่มทาสีจริงได้เลยครับ โดยสีจริงเนี่ยผมจะผสมน้ำสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของปริมาณของตัวสีแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วสามารถที่จะใช้ลูกกลิ้งนับนำไปทาได้เลย ให้ทาอย่างน้อยสักสองเที่ยวนะครับ ในงานนี้ผมก็ทาแค่สองเที่ยว รอบแรกจะทายากกว่ารอบที่สองหน่อย เพราะว่ากินเนื้อสีเยอะนะครับ ส่วนรอบที่สองเนี่ยก็จะทาง่ายหน่อย เพราะว่า รอบแรกเป็นเหมือนการรองพื้นไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ทารอบสองให้เต็มพื้นที่ ทำแบบนี้ทั้งสองรอบ โดยแต่ละรอบเนี่ยห่างกันอย่างน้อยสักสองชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ตัวรอบแรกมันแห้ง แล้วรอบสองเนี่ยก็จะไปยึดติดกับรอบแรก ทำให้ตัว ฝ้าของเราเนี่ยดูสีสวยเรียบเนียนที่ได้ออกมาก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดกำลังจะทำฝ้าหรือทาสีฝ้าเองก็ลองดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางได้นะครับ